แล้วครับก็กล่าวสวัสดีกันด้วยนะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับก็อยู่กับผมมิสเตอร์สโนว์เกมเมอร์เช่นเคยนะครับเกมที่คุณกำลังรับชมตอนนี้คือเกม slither.io นั่นเองนะครับก็เป็นเกมยังไงคุณผู้ชมก็อาจจะรู้จักนะครับเพราะทุกคนอาจจะได้เล่นกันบ้างไม่ได้เล่นกันบ้างนะครับก็ โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะมาตั้งชื่อว่า โลโลไม่เอา G G เอ้ยไม่ G G M M เอ้ย ไม่เอาอะไรดีวะ <laughs> นี่แหละ นี่ที่กูต้องการ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาเอาก็เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ย มาก็เอาเลยมาก็เอาเลยนี่ละคนเทพ วิถีแห่งความพลาน ไงล่ะไงล่ะทำได้เปล่าทำได้เปล่า เฮ้อเฮ้อ เจ้าไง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  ฮะเอาอะเอาอะ เจ้าอะ เอาตาย กำ นะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้อัพคลิปเท่าไหร่นะครับก็ต้องขออภัยกันจริงๆนะครับ เพราะว่าไม่ว่างด้วยแล้วก็ติดเรียนอะไรพวกนี้นะครับ นะ อย่าว่ากันเลยนะครับก็ เอายังไงล่ะนั่นน่ะ ให้มันดีๆหน่อย โอเค เอา พวกนี้มันอันธพาลจริงเว้ย เอ้ยไม่รู้จักกาลเทศะเว้ย แหม พุ่งไปเลย พุ่งทะยานไปเลยเอ้ยแถวนี้มันรู้สึกทำไมมันเยอะๆทะแม่งทะแม่งแปลกๆระฮึ ระฮึ ระฮึ ไอ้ยา เยอะจริงเว้ยแถวนี้ วันนี้ผมจะมาสั้นหน่อยนะครับก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับก็มาเล่นๆสนุกๆกันเฉยๆนะครับโอเค นะแต่ ตัวนี้ผมจะเล่นยาวนะครับเพราะว่าเล่นครั้งเดียวนะ เล่นครั้งเดียวก็ต้องเล่นให้มันคุ้มหน่อยนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยอัพคลิปก็ต้องขออภัยกันจริงๆนะ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเอาไงล่ะ เอาไงล่ะ คุณเนอร์ส รี แล้วที่กูพูดไปว่าอย่างเทพว่าจะเล่นตัวเดียวแต่ยาวๆนี่มันอะไร ไม่นะเพื่อน